เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox กับ map กับ map กับ map ที่มีชื่อว่า Cat Simulator นะครับ มีคนเล่นหนึ่งร้อยสิบสองคนน่าจะเป็นเกมใหม่เนาะ ดูมันสร้างสิ มันสร้างก็เกมเก่ามากแล้วนี่เดี๋ยว เกมเก่ามากแล้ว แต่ไม่แต่ว่าแต่ก็ไม่แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ มาลองเล่นกันเลย มา ดูหน้าปกแบบโคตรน่ารักเลย มีการแบบโหลด loading ด้วย ก็ไม่ได้แย่นะ แล้วแล้วมันเล่นยังไงเนี่ย อ่าฮะ จับกรงเล็บ แล้วก็คลิก คลิกตรงไหนก็ได้ใช่ไหม อ่ารู้เรื่องรู้เรื่องหมดรู้เรื่องหมด โอเคไป คลิกนี้ใช่ไหมโอ้โอ้รู้ตัว แมว แมว ทุเรศว่ะ อืมอืม แมวโคตรแบบ ดูแมวดิ ดัดแปลงให้เจ้าหนูคามาโดะกลายไปกลายไปเป็นแมวอย่างสุดน่ารัก เอาตามจริงนะเกมนี้มันก็ไม่ได้แย่นะ กดขายเลยละกัน นี่อะไร Sell your scratch here แปลว่าอะไรไม่รู้นะ นี่อะไรเอ่ย It's okay Boo maybe something will help us will help us again back home ขวนหน้า ขวนหน้า พูดอะไรไม่รู้เรื่องขวนหน้า ขวนหน้า ขวนหน้า ตายซะตาย ตาย ก่อนนะ เสียงเพลง เสียงเพลงตีลิขสิทธิ์ ปุ่มปิดเสียงไหมเนี่ย อ๋อ เยี่ยม แมว เสียงแมวสุดน่ารักและน่าเกลียด เอาล่ะเต็มแล้วขายก็เลย ร้านค้าอยู่ไหนเอ่ย ร้านค้าเนี่ยร้านค้า shop เอาล่ะกรงเล็บ สีทองอาราม โอ้โห อย่างแพงเลย ปลาสิบห้า โอเคซื้อนี้ได้นะ ไม่ลืม ลืมกด อี คิว แพ้เรากดใช้ไปแล้ว มา จะได้กรงเล็บมา จะได้เออเหลียวมาสองนะ แล้วก็ขายเลย จะได้แบบเร็วขึ้นไง Cat Simulator มันได้อย่างนี้นี่เอง โอ้โห เก็บปลา เก็บปลา อ๋อ nice ลองเลยไปรอบๆดู มีให้ปลากลัวด้วยนะ ตกตกตกเอาใหม่เอาเอาเอาใหม่เอาใหม่ตกตกตก อุยซ่า ซ่า ซ่า ซ่าเดี๋ยว ตอนแม่งกระโดดแม่งมีเสียง ได้ยินไหม นักร้องเสียงเพี้ยนอ่าปลากลัวเลยโอ้ยไอ้ยึดธงนี่ อ่าไอ้เจ้าผู้หญิงนั่นมันยึดธงอยู่นะ บอกเลยครับว่าเรื่องปลากลัวไว้ใจผมได้เลย ไงแน่นอนแน่นอนเรื่องปลากลัวไว้ใจผมนะยกธงลงล่าสัวเลย มาแล้วธงผมกำลังขึ้นโอ้โหหล่อเท่ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เอาล่ะเป็นธงผมแล้ว ขายก่อนนะ แล้วก็ขึ้นไปเลยเพราะอีกยี่สิบกว่าวิมันจะแบบให้ของรางวัลแล้วนะขึ้นไปเลย อ่า nice ปากโกขึ้นไปเลย ซะ ตก ซะซะ ซะ อุสวะ อุซาซา ซา ซาตกสวย เออ อุซา ตกอีกแล้วเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย ตกอีกแล้ว น้ำอ๋อ ตอนนี้ผมกำลังนั่งกำลังรวบรวมสมาธิอยู่ ว่าไงนะอีกสิบสี่วิงั้นเหรอแต่ก็ไม่แต่ก็ไม่เป็นไรเหลือแค่สิบวิเท่านั้น เอาล่ะรอรับ reward กันเลยดีกว่า นั่นรูปอะไรนะรูปมงกุฎตรงนั้นมันคืออะไรกัน เนี่ยบอกนะว่า เคยได้รับรางวัลแล้วไปขายกันเลย ห้าร้อยบาทละ ซื้ออะไรดี เอาเล็บดีกว่า อ่าฮ่าเนี่ย โอ้ my god my god นี่มันใช้ Robux Robux นั้น นี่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 เลยจะได้มีความแบบบรรจุมากขึ้นแต่แม่งสองล้าน ไม่ต้องนี้ เกมหลอกแดกเงินชาวบ้าน อันนี้ซื้อนี้เลยอันนี้เลยโอเคปะ อืมวันยี่อ่าได้เงินแล้ว อ่ะลองลองไปตรงรูปมงกุฎกันเลยดีกว่า รอเต็มอีกแล้ว เล่นนั้นเล่นในโทรศัพท์มันเสียเปรียบเนาะเวลาแบบเราก็ต้องกดหน้าจอเพื่อหันหน้าอยู่แล้วเนาะ จริงไหม มันก็จริงแหละ แล้วพอกดหน้าจอใช่ไหมมัน มันก็คือการแบบอย่างเงี้ย แล้วเมื่อไหร่จะขึ้นได้วะช่างมันเถอะ แค่ตังค์เยอะแล้ว ซื้อ ซื้อ อย่าลืมซื้อกรงเล็บซื้อซื้อ ซื้อ ซื้อดูความบ้ารวยนั้นเราก็ต้อง ซื้อ เอาเต็มอย่างรวดเร็วเลย รวยแล้วแบบนี้รวยแล้ว ขายได้ปะนี่เลย อ๋อ เฮ้ยมีมีเพลย์กราวด์ด้วย มีสนามเด็กเล่นด้วย สำหรับแมว สุดยอด มาแล้วโอ้โหปลากลัวง่ายง่ายง่ายๆ นึกบอกเพิ่งบอกง่ายๆเมื่อกี้เองอ๋อนี่ไง ทางที่เราจะขึ้นไปข้างบนนู้น ตรงนี้ ตรงนี้ ได้แล้วโว้ย ธงเป็นของฉันแล้ว เต็มอีกแล้ว เรียบร้อยขึ้นหน้าเจ้าหนุ่มคามาโดะแล้ว ใครมีพันกว่ามีตังพันกว่าแล้วก็ไปซื้อเลย กิน ช่องผมนะครับช่องของผมบอกเลยเกินก่อนเลยนะจะไม่จะไม่มีการเติมเกมหรือเติม Robux อย่างไรนะ เพราะว่าถ้าใครดูเบื่อก็ ก็ดูไปเถอะนะ โอ้โห เท่เท่เท่อันนี้เท่ กรงเล็บสีเขียว อุสอุสขวนหน้า โอ้ นี่มันใครกันอ้าวหายไปแล้ว ขายได้มาเท่าไหร่นะไม่รู้มีตังค์พันกว่าแล้วไปซื้อของกันเลย ไปซื้อของกันเลยร้อยสี่ร้อยแปดสิบ อันนี้อะไร สี่ร้อยเก้าสิบตังค์หมดซวย เริ่มแพงขึ้นเรื่อยแล้ว ของแต่ละอันก็เริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆแล้วซวย อ่าน้อย ขายเลย นี่อะไรเนี่ยโอ้โหมีการแบบสุ่มไข่ด้วยเหรอ เกมยานยานนี่คือไอแบบ ไอที่แมวมาเล่นกันใช่ไหมไอเนี่ยไอไอแบบเนี้ย ผมมีแค่สิบหนึ่งร้อยสิบเองอะ ต้อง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 ทำต้องทำยังไงถึงมันจะได้มาวะเนี่ย กดขายไม่ใช่แล้วเอามาจากไหน จะได้เป็นสัตว์เลี้ยงซะด้วย อืมน่าสนใจนะระบบเกมเขาทำออกมา ตรงนั้นโดนยึดแล้วยัง โดนยึดแล้วไหมนะ โดนยึดโดยนายหัวเถิก รับไม่ได้ นายหัวเถิกบังอาจ บังอาจมากเลยนะนายหัวเถิก ตรงนี้ก็โดนยึดแล้วเหมือนกันต้องพาโกขึ้นมาเอามันใหม่เลย ต้องพาโกขึ้นไปเอาใหม่ ขั้นแรกเลยนะมาตรงเออตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้อีกทีนึงตรงนี้อีกทีนึงตรงนี้อีกทีนึงตรงนี้อีกทีแล้วขึ้นมาตรงนี้เลย ก็จะยึดได้แล้วโอ้โห เนี่ยขวดขวดธงขาดธงขาดธงขาดไม่เงินสวย เรียบร้อย ขายเลยได้ห้าพันรับไปซื้อของช้อปปิ้งกันดีกว่า อืมอืมอ่านี่เพิ่มมาหนึ่งร้อยยี่สิบอีกแล้ว อาจจะเป็นการแบบเข้าร้านค้าถึงเราจะได้มา นี่อะไรเก้าร้อยเลย ต้องซื้อกดอะไรที่มากขึ้นซะแล้ว ดีเยอะแล้ว ได้เพิ่มทีทีละหนึ่งร้อยเลยถือว่าคุ้มมากนะนี้ ควรเก้าครั้งแบบจบเลย เจ๋งมากนะกรงเล็บอันนี้ Daily บริ reward ห้าร้อยเกม คลิปนี้คงไม่ได้มั้ง เดี๋ยวเข้ามาต่อกันกันนี่ part ที่สองนะ ดูนะ ดูตรงเอ่อ รูปไอ้แดงๆตรงนี้หน่อยนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ดูตรงนี้นะเดี๋ยวมันจะขึ้นถ้าผมเดินเข้าไปเข้าไปที่ร้านค้า โอเคไหมไม่ขึ้น ซื้ออะไรดีหนอกรงเล็บ กรงเล็บ และก็กรงเล็บยานอันนี้ อันไหนดีเนาะ อันนี้แล้วกันเอาละเอาละ แป๊บเดียวเต็มเลย มันก็จริงๆแล้วมัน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 เพิ่มทีละสองร้อย อืมอืมอืม อืมอืมอืม เอาละครับท่านท่านผู้ชมครับ สำหรับเกมนี้นะครับถ้าใครอยากเล่น ผมจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างเนาะ อย่าลืมกดซับ กันด้วยนะกดติดตามด้วยนะ อย่าลืมเข้าอย่าลืมชวนเพื่อนเข้ามาดูกันเยอะล่ะ บ๊ายบาย